สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนค่ะพี่ๆขาพบกันเช่นเคยค่ะกับน้องระพี อี พี ที่ แปดสิบเก้า ค่ะ ประจำเย็นวันอังคารที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะพี่ๆขาเช่นเคยค่ะน้องระพีมีพระเครื่องพระบ้านทั่วไปค่ะ เก่าๆสวยๆมาให้พี่ๆได้รับชมกันอีกเช่นเคยนะคะพี่ๆขาวันนี้น้องระพีได้มา สี่สิบ รายการเลยพี่ขาเช่นเคยเลยค่ะ องค์ละ สองร้อย บาท สอง องค์ สามร้อย บาทส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะพี่ๆขาปลายทางไม่มีบวกเพิ่มนะพี่นะ พี่ๆขาน้องระพีจัดโปรให้วันนี้วันที่สองแล้วนะคะพี่ๆขาฝากอุดหนุนน้องระพีด้วยนะคะ ช่องทางการติดต่อค่ะ เป็นเบอร์โทรนี้นะคะ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง ห้า หก หนึ่ง ค่ะ หรือจะเป็นแอดไลน์เพิ่มเพื่อนมาที่เบอร์โทรนี้นะคะ ศูนย์ เก้า เก้า ค่ะ ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง ห้า หก หนึ่ง นะคะ พี่ๆค่ะ โอเคค่ะ พี่ๆก่อนรับชมคลิป ฝากพี่ๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องระพี และเพื่อที่จะไม่พลาดพระเครื่องพระบ้านทั่วไปจากน้องระพีค่ะ หนึ่งวันน้องระพีมาสองรอบนะคะ พี่ขาเป็นรอบเช้าแล้วก็รอบเย็นค่ะรอบเช้าเริ่มต้นไลฟ์ลงคลิปอะค่ะพี่ขาที่ เก้าโมงเช้าค่ะ รอบเย็นจะเริ่มต้นลงคลิปที่ ห้าโมงเย็นนะคะพี่ขาโปรโมชั่นแบบนี้ไม่ได้มีมาตลอดนะคะพี่พี่ขาจัดโปรให้ตอนอาต้นเดือนนะคะพี่พี่ขาโอเคค่ะพี่พี่ขาไม่รอช้าเราเริ่มกันเลยนะพี่นะ ไปอย่างไวเลยนะพี่จ๋ารายการแรกค่ะพี่ขา รายการแรกจะเป็นรูปหล่อ รูปหล่อนะคะพี่ขารูปหล่อพักกิ่งนะคะพี่ขารูปหล่อกิ่งพิสารนะคะ เป็นรูปหล่อกิ่งพิสารนะคะพี่ขาเก่าสวยเลยนะคะพี่นะ ด้านหลังมีอักขระนะคะพี่ขา รูปหล่อกิ่งพิสารนะคะพี่ขา เปิดสองร้อยบาทเท่านั้นนะคะสององค์สามร้อยบาทไปเลยนะคะพี่ขาส่งฟรีด้วยนะคะพี่ขาปลายทางไม่มีบวกเพิ่มนะพี่นะไปต่อพี่ขารายการที่สองนะคะ จะเป็นเหรียญมัดยศหลวงปู่โต๊ะค่ะพี่ขา เหรียญมัดยศหลวงปู่โต๊ะนะพี่นะ เก่าสวยเลยนะคะพี่ขาด้านหลังเป็นอักขระรายยันนะคะวัดประดู่ฉิมพลีนะคะพี่ขาตามภาพนี้นะคะ เหรียญมัดยศหลวงปู่โต๊ะเปิดสามเอ่อเปิดสองร้อยบาทเท่านั้นนะคะพี่ขาไปต่อนะคะพี่ขารายการที่สามจะเป็นเหรียญอาเป็นเหรียญอาจารย์พรมนะคะพี่ขาเหรียญอาจารย์พรมนะคะปีศูนย์หกนะคะพี่ขาเหรียญเก่าๆเลยนะพี่นะเหรียญเก่าๆค่ะพี่ขาเก่าสวยเลยด้านหลังนะคะพี่ขามีอักขระรายยันแล้วก็พศเป็นสองพันห้าร้อยหกนะคะพี่ขา เหรียญอาจารย์พรมปีศูนย์หกเปิดสามร้อยบาทค่ะไปต่อพี่ขารายการที่สี่จะเป็นเหรียญรอสิบนะคะพี่ขาเหรียญรอสิบเนื้อเงินนะพี่นะ เป็นเหรียญรอสิบรอเอ่อเนื้อเงินนะคะพี่ขา เปิดสองร้อยบาทเท่านั้นนะคะพี่ขาสององค์สามร้อยบาทไปเลยนะพี่นะไปต่อพี่ขารายการที่ห้าจะเป็นล็อกเก็ตหลวงพ่อรวยค่ะพี่ขาล็อกเก็ตหลวงพ่อรวยวัดตะโกนะคะพี่พี่นะ เก่าสวยเลยค่ะพี่ขาเก่าเก่าสวยๆนะคะพี่นะ ล็อกเก็ตหลวงพ่อรวยวัดตะโกนะคะพี่ขาเปิดสองร้อยบาทเท่านั้นนะพี่นะ รายการที่หกค่ะพี่ขารายการที่หกจะเป็นสมเด็จคะแนนนะคะ พร้อมการเลี่ยมแบบนี้เลยนะคะพี่ขาสมเด็จคะแนนพร้อมเลี่ยมเก่านะคะพี่ขาด้านหลังจะเป็นรูปถ่ายสมเด็จโตค่ะพี่ขา รูปถ่ายสมเด็จโตนะคะพี่นะ สมเด็จคะแนนนะคะพี่ขาด้านหลังเป็นรูปถ่ายสมเด็จโตพร้อมการเลี่ยมเก่านะคะพี่ขาไปต่อพี่ขารายการที่เจ็ดจะเป็นเหรียญหลวงพ่อจงค่ะพี่ขา เหรียญหลวงพ่อจงเหรียญเก่าเลยค่ะพี่ขาเหรียญสภาพใช้เลยนะพี่นะ เหรียญหลวงพ่อจงนะคะพี่ขาปีสองพันสี่ร้อยแปดสิบห้านะคะพี่ขา เก่าสวยเปิดสองร้อยบาทสององค์สามร้อยบาทไปเลยนะคะพี่ขาไปต่อพี่ขารายการที่แปดจะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเกษมนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเกษมค่ะพี่ขาเก่าสวยเลยเก่าสวยเปิดสองร้อยบาทสององค์สามร้อยบาทไปเลยนะคะพี่ขา รูปหล่อหลวงพ่อเกษมนะคะพี่นะรูปภาพไม่ชัดยังไงพี่ๆโทรทักไลน์หาน้องระพีนะคะพี่ๆขา น้องระพีถ่ายรูปเพิ่มเติมให้นะคะพี่นะแอดไลน์มาได้เลยเป็นเบอร์โทรเลยนะคะพี่นะพี่ๆไปต่อเลยค่ะพี่ขารายการที่เก้าจะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะคะพี่ขาเหรียญหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะคะ ตอนนี้จะเป็นปีสามเก้านะคะพี่ขาเหรียญหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ปีสามเก้านะคะพี่ขาเก่าสวยเลยนะพี่นะสวยๆไปเลยเปิดสองร้อยบาทค่ะรายการที่สิบจะเป็นล็อกเก็ตหลวงปู่โต๊ะนะคะพี่ขาล็อกเก็ตหลวงปู่โต๊ะนะพี่นะ สวยๆนะคะพี่ขา พร้อมเลี่ยมจับขอบนะคะพี่นะ วัดเสด็จปทุมธานีนะคะพี่พี่ขาล็อกเก็ต หลวงปู่โต๊ะนะคะพี่ขาเก่าสวยเปิดสองร้อยบาทค่ะพี่ขาสององค์สามร้อยบาทไปเลยนะพี่นะรายการต่อไปรายการที่สิบเอ็ดค่ะพี่ขาเป็นเหรียญหลวงพ่อผางค่ะ เหรียญหลวงพ่อผางปีหนึ่งหกนะคะพี่ขาเก่าๆเลยนะคะ ปีหนึ่งหกนะคะพี่นะนี่ เก่าสวยเปิดสองร้อยค่ะถูกใจสององค์เอาไปเลยสามร้อยบาทเท่านั้นนะคะพี่ขาเก่าสวยเปิดสองร้อยเลยนะคะพี่ขาไปต่อรายการที่สิบสองค่ะเป็นเหรียญหล่อนะคะพี่ขา เหรียญหล่อหลวงพ่ออ่วมนะคะ เหรียญหล่อหลวงพ่ออ่วมวัดไซนะคะพี่ขาเก่าสวยเลยนะพี่นะ เหรียญหล่อหลวงพ่ออ่วมวัดไซนะคะพี่ขา เก่าๆเลยนะพี่นะเก่าๆเลยค่ะพี่ขาเปิดสองร้อยบาทเท่านั้นค่ะรายการที่สิบสามเป็นเหรียญเจ้าคุณผลค่ะพี่ขาเหรียญเจ้าคุณผลวัดหนังนะพี่นะ ตัวนี้จะเป็นปีอ่า เดี๋ยวนะ สักครู่นะคะพี่ขา อันนี้ปีอะไรอ่ะสองพันสี่ร้อยสามสิบเก้านะคะพี่ขา ประมาณนี้นะคะพี่ขา รายการที่สิบสี่ค่ะพี่ขาเป็นเหรียญชินราชนะคะพี่ขา เหรียญชินราชหลวงปู่เพิ่มนะคะพี่ขา เหรียญชินราชหลวงปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้วนะคะพี่นะ เหรียญชินราชหลวงปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้วนะคะพี่ขาเก่าสวยเปิดสองร้อยบาทสององค์สามร้อยบาทไปเลยค่ะรายการที่รายการที่สิบห้าค่ะพี่ขาเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อสงฆ์นะคะ เหรียญหล่อหลวงพ่อสงฆ์ค่ะพี่ขาเก่าๆเลยนะ เก่าๆเลยค่ะพี่ขาเหรียญหล่อหลวงพ่อสงฆ์นะคะ ปีสองพันห้าร้อยยี่สิบสองนะคะพี่ขาเก่าๆสวยๆเปิดสองร้อยบาทนะคะพี่นะรายการที่สิบหกค่ะพี่ขาเป็นเหรียญหลวงพ่อนาคนะคะพี่ขาเหรียญหลวงพ่อนาคนะคะ วัดศรีโลหะค่ะพี่ขา เหรียญสวยๆนะพี่นะเหรียญเก่าเหรียญสวยเลยนะคะพี่ขา เหรียญหลวงพ่อนาคนะคะพี่ขาเปิดสองร้อยบาทเท่านั้นค่ะไปต่อรายการที่สิบเจ็ดเป็นเหรียญหลวงพ่อจงค่ะพี่ขาเหรียญหลวงพ่อจงนะคะพี่ขา ด้านหลังเป็นสิงห์นะคะ เหรียญหลวงพ่อจงหลังสิงห์นะคะพี่พี่ขาเก่าสวยเปิดสองร้อยบาทสององค์สามร้อยบาทไปเลยนะคะพี่ขารายการต่อไปรายการที่สิบแปดจะเป็นล็อกเก็ตหลวงปู่นินนะคะพี่ขา ล็อกเก็ตหลวงปู่นินนะคะพี่นะ วัดคอนบุรีนะคะพี่ขา จะมีเป็นเข็มกลัดด้วยนะพี่นะ เป็นเข็มกลัดนะคะพี่ขาด้านหลัง ล็อกเก็ตหลวงปู่นินนะคะพี่ขาวัดศรีโลหะนะพี่นะไปต่อพี่ขารายการที่สิบเก้านะคะพี่ขาสิบเก้าจะเป็นล็อกเก็ตหลวงพ่ออุตตมะนะคะพี่ขา ล็อกเก็ตหลวงพ่ออุตตมะนะพี่นะ นี่ เก่าสวยเปิดสองร้อยพี่จ๋าเก่าสวยเปิดสองร้อยบาทเท่านั้นนะพี่นะ ไปต่อพี่ขารายการที่ยี่สิบจะเป็นล็อกเก็ตหลวงพ่อเปิ่นนะคะ ล็อกเก็ตหลวงพ่อเปิ่นนะคะพี่ขา เก่าๆสวยๆเลี่ยมจับขอบเลยนะพี่นะ วัดบางพระนะคะพี่ขา ล็อกเก็ตหลวงพ่อเปิ่นนะคะพี่ขาเก่าสวยเปิดสองร้อยสององค์สามร้อยบาทนะคะพี่ขารายการที่ยี่สิบเอ็ดค่ะจะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะพี่ขารูปหล่อหลวงพ่อเงินนะพี่นะ เก่าสวยเปิดสองร้อยบาทค่ะพี่ขารายการที่ยี่สิบสองจะเป็นรูปถ่ายหลวงพ่อโอ๊ตนะคะพี่ขา อ่าขอไปค่ะหลวงพ่อโอด รูปถ่ายหลวงพ่อโอดนะคะพี่ขาวัดจันเสนนะคะพี่นะพร้อมการเลี่ยมเลยนะคะพี่ขา รูปถ่ายหลวงพ่อโอดพร้อมการเลี่ยมนะคะพี่ขาเปิดสองร้อยบาทเท่านั้นนะพี่นะรายการที่ยี่สิบสามเป็นลิงไม้แกะนะคะพี่ขา เป็นลิงไม้แกะนะพี่นะ เก่าๆเลยพี่ขาเก่าๆเลย พร้อมอ่า เนื้อจะเป็นออกเนื้อมันเงาเลยนะคะพี่ขา เป็นเนื้อออกมันเงาเลยนะ ใต้ฐานจะมีเป็นลงยันไหมคะพี่ขา ตามภาพนี้นะพี่นะ ลิงไม้แกะนะคะพี่ขาเปิดสองร้อยบาทเท่านั้นนะพี่นะไปต่อพี่จ๋ารายการที่ยี่สิบสี่ค่ะเป็นซุ้มกอเนื้อดินเก่าๆค่ะพี่ขา เป็นซุ้มกอเนื้อดินเก่าๆนะคะเก่าๆสวยๆเลยจ้ะพี่จ๋า เก่าๆสวยๆซุ้มกอเนื้อดินนะคะพี่ขาเก่าสวยเปิดสองร้อยบาทสององค์สามร้อยบาทค่ะรายการต่อไปเป็นรูปอ่าเป็นหลวงปู่ทวดค่ะพี่ขาหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะคะพี่นะ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านเก่าๆค่ะพี่ขาด้านหลังจะเป็นโรยแร่นะพี่นะ ด้านหลังจะเป็นโรยแร่นะคะพี่ขา หลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะคะพี่ขาเก่าๆสวยๆด้านหลังโรยแร่เลยนะคะพี่นะเปิดสองร้อยบาทสององค์สามร้อยบาทนะคะพี่ขาต่อไปรายการที่ยี่สิบหกจะเป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อเกษมค่ะพี่ขา เป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อเกษมนะพี่นะ เก่าสวยเลยค่ะพี่ขาปีสามหกนะพี่นะ รุ่นบารมีท่วมทันนะคะพี่ขา เก่าสวยเลยค่ะพี่ขาเก่าสวยเปิดสองร้อยบาทสององค์สามร้อยบาทไปเลยนะคะพี่นะรายการที่ยี่สิบเจ็ดค่ะพี่ขายี่สิบเจ็ดจะเป็นเสือแกะนะคะพี่ขาเสือแกะมาพร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะคะพี่ขาเสือแกะมาพร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะ รูปภาพไม่ชัดยังไงฝากพี่ๆโทรทักไลน์มาเลยนะคะพี่ๆขาโทรทักไลน์หาน้องระพีได้เลยนะพี่นะไปต่อพี่ขารายการที่ยี่สิบแปดค่ะพี่ขาเป็นเหรียญหลวงพ่อรวยค่ะพี่ขา เหรียญหลวงพ่อรวยนะคะพี่นะ ตัวนี้จะเป็นปีอ่าเป็นเหรียญรวยเจริญพรนะคะพี่ขาตัวนี้จะเป็นปีอ่าสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดนะคะพี่นะ เหรียญหลวงพ่อรวยนะคะพี่ขาเปิดสองร้อยบาทเท่านั้นนะคะพี่ขารายการที่ยี่สิบเก้าค่ะพี่ขาเป็นรูปถ่ายหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ขาพร้อมการเลี่ยมนะพี่นะด้านหลังจะมีเป็นตะกรุดสามดอกนะคะพี่ขารูปถ่ายหลวงพ่อเดิมพร้อมการเลี่ยมด้านหลังเป็นตะกรุดสามดอกนะคะพี่นะเปิดสองร้อยบาทสององค์สามร้อยบาทนะคะพี่ขารายการที่สามสิบค่ะพี่ขาเป็นเหรียญหลวงพ่อกันนะคะ เหรียญหลวงพ่อกันสองพันสี่ร้อยหกสิบเก้านะคะพี่ขาเก่าสวยเลยนะพี่นะเก่าสวยเลยค่ะพี่ขา เหรียญหลวงพ่อกันสภาพใช้นะคะพี่ขาเก่าสวยเปิดสองร้อยบาทสององค์สามร้อยบาทไปเลยค่ะพี่ขารายการต่อไปสามสิบเอ็ดไปเลยค่ะพี่ขาเป็นเหรียญหลวงพ่อผางค่ะเหรียญหลวงพ่อผางตัวนี้จะเป็นปีสองสองนะคะพี่นะเหรียญหลวงพ่อผางปีสองสองนะคะพี่ขา เก่าๆสวยๆนะพี่นะ เก่าๆสวยๆเปิดสองร้อยบาทค่ะพี่ขาเหรียญหลวงพ่อผางไปต่อพี่ขารายการที่สามสิบสอง สามสิบสองจะเป็นรูปถ่ายหลวงพ่อปานนะคะพี่ขารูปถ่ายหลวงพ่อปานวัดบางนมโคนะคะพี่ขาพร้อมการเลี่ยมนะคะพี่นะ รูปถ่ายหลวงพ่อปานนะคะพี่ขาวัดบางนมโคนะพี่นะพร้อมการเลี่ยมเก่าๆสวยๆไปเลยนะคะพี่ขาสองร้อยบาทนะพี่นะสามสิบสามพี่ขาเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะพี่นะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะพี่ขาเก่าสวยนะพี่นะรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะพี่ขา เก่าๆสวยๆนะคะพี่ขาเปิดสองร้อยบาทเท่านั้นนะพี่นะไปต่อพี่ขารายการที่สามสิบสี่เป็นรูปถ่ายหลวงพ่อกวยค่ะพี่ขา รูปถ่ายหลวงพ่อกวยพร้อมการเลี่ยมเก่านะพี่นะพร้อมการเลี่ยมเก่าด้านหลังเป็นอ่าด้านหลังมีสิงห์นะพี่ขา รูปถ่ายหลวงพ่อกวยด้านหลังสิงห์นะคะพี่ขาเก่าสวยพร้อมการเลี่ยมเลยนะคะพี่ขาสองร้อยบาทสององค์สามร้อยบาทนะพี่นะรายการต่อไปเลยค่ะพี่ขาจะเป็นเหรียญหลวงพ่อโอดค่ะพี่ขา นี่เหรียญหลวงพ่อโอดนะคะพี่ขาเป็นวัดจันเสนนะคะพี่ขาพร้อมการเลี่ยมนะคะพี่ขาตัวนี้จะเป็นปีสามหนึ่งนะคะพี่ขา นี่เลย เก่าสวยเลยค่ะพี่ขาเก่าสวยนะพี่นะเปิดสองร้อยบาทเท่านั้นค่ะไปต่อพี่ขารายการที่สามสิบหกค่ะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะพี่ขา เหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะปีสองสองนะตัวนี้รุ่นมาตาปิตุภูมินะคะพี่ขา รุ่นมาตาปิตุภูมิเหรียญหลวงพ่อสุดนะคะพี่ขาวัดกาหลงนะพี่นะไปต่อรายการที่สามสิบเจ็ดค่ะพี่ขาเป็นเหรียญเม็ดแตงหลวงปู่ทวดนะคะ เหรียญเม็ดแตงหลวงปู่ทวดพร้อมการเลี่ยมขอบนะคะพี่ขาด้านหลังเป็นพระอาจารย์ทิมนะพี่นะเก่าๆสวยๆเปิดสองร้อยบาทสององค์สามร้อยบาทไปเลยนะคะพี่ขาไปต่อรายการที่สามสิบแปดเป็นรูปถ่ายหลวงพ่อกล้วยนะคะพี่ขารูปถ่ายหลวงพ่อกล้วยนะคะ พร้อมการเลี่ยมนะคะพี่ขาตัวนี้จะเป็นวัดหมูดุดนะคะพี่ขา วัดหมูดุดด้านหลังจะมียันนะคะพี่ขาแล้วก็วัดหมูดุดนะคะพี่นะ รูปถ่ายหลวงพ่อกล้วยนะคะพี่ขาพร้อมการเลี่ยมเก่าๆนะพี่นะไปต่อรายการที่สามสิบเก้าค่ะพี่ขาเป็นล็อกเก็ตหลวงปู่เจียมนะคะพี่ขา ล็อกเก็ตหลวงปู่เจียมนะคะพี่นะพร้อมการเลี่ยมจับขอบนะคะพี่ขาเก่าๆสวยๆไปเลยนะพี่นะ ไปต่อพี่ขารายการที่สี่สิบรายการสุดท้ายของวันนี้ค่ะพี่ขาเป็นล็อกเก็ตหลวงปู่เผือกนะคะพี่นะ ล็อกเก็ตหลวงปู่เผือกนะคะพี่ขาด้านหลังเป็นอักขระรายันนะคะพี่นะด้านหลังจะมียันนะคะพี่ขาล็อกเก็ตหลวงปู่เผือกนะพี่นะโอเคค่ะพี่ขาน้องระพีลงครบทุกยี่สิบรายการแล้วอ๋อขออภัยค่ะสี่สิบรายการแล้วพี่ๆชอบรายการไหนสนใจรายการไหนโทรทักไลน์หาน้องระพีได้เลยนะคะพี่ๆขาน้องระพี จะรับสายแล้วก็จะรอถ่ายรูปให้พี่ๆได้ชมกันนะคะพี่ขาโทรเบอร์นี้นะศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง ห้า หก หนึ่งนะคะพี่ขาแอดไลน์เพิ่มเพื่อนมาที่เบอร์โทรนี้ได้เลยเช่นกันค่ะศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง ห้า หก หนึ่งนะคะพี่ขา สำหรับวันนี้น้องระพีต้องขอตัวลาไปก่อนฝากพบกันพรุ่งนี้นะคะพี่ขาเป็น อี พี ใหม่นะคะสวัสดีค่ะ